ในบทนี้นะครับผมผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัวส่วนเสริมที่ชื่อว่า Jumpy กันนะครับส่วนเสริมนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ใช้งานเป็นคีย์บอร์ดมือโปรกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราข้าม cursor ในการพิมพ์ดีดไปอย่างรวดเร็วนะครับผมค้นหา Jumpy ลงไปนะครับจากนั้นลองสั่งติดตั้งได้เลยนะครับผมแต่ Jumpy มันจะมีของหลายคนเลยเนาะก็ต้องลองดูนะครับว่าแต่ละอันแตกต่างกันยังไง ก็ในตรงนี้นะครับผมโดยหลักๆแล้วก็คือมันจะช่วยทำให้เราเปิดเจ้าตัวอักขระตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็พิมพ์ดีดตัวอักขระลงไปเพื่อที่จะข้ามไปยังตำแหน่งของตัวข้อความต่างๆ เพื่อเริ่มพิมพ์ข้อความตรงนั้นต่อเพราะเวลาที่เราพิมพ์ดีดอะไรตรงนี้นะครับสมมุติผมไม่อยากจะจับเมาส์นะครับอยากจะย้ายไปที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยเราก็ต้องกดลูกศรขึ้นลงกด page up page down หรือจะเป็นกดปุ่ม home ปุ่ม end control แล้วก็อะไรเงี้ยนะครับคีย์ลัดมันค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งผมก็เพิ่งกดดูตรงนี้นะครับมีบทหนึ่งผมสอนเรื่องการใช้คีย์ลัดพวกนี้อยู่ในตัว Jumpy เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่จะใช้งานคีย์บอร์ดแบบเร็วๆนั่นเองนะครับผม โดยที่ไปในส่วนของตัว keyboard shortcut กันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปตั้งค่าในการเปิดเจ้าตัว Jumpy Jumpy ตรงนี้นะครับผมคือมันควรจะตั้งคีย์ลัดอยู่ตัวหนึ่งอย่างเช่นในตัว Word Mode นะครับผมกดบวกลงไป ผมจะลองใช้เป็นอ่าคีย์ลัดของการใช้ Shift กับ Enter นะครับผม หลังจากที่เราตั้ง Shift กับ Enter ตรงนี้เสร็จปุ๊บเรากด Enter อีกทีหนึ่งเพื่อตั้งค่ามันลงไป ทีนี้นะครับผมเผื่อบางคนแบบอยากจะดูว่าเราไปตั้งค่าเจ้าตัวคีย์ลัดเนี่ยอะไรไปบ้างนะครับ มีตรงจุดกลมๆด้านนี้เนาะ มันจะมี show extension system แล้วก็ user นั่นเอง user key binding ก็คือที่เกิดจากเราในการแก้ไขเนี่ย ก็จะมีตัวนี้นะครับที่เราเพิ่มเข้ามา ดังนั้นนะครับถ้าใครไปตั้งค่าคีย์อะไรแปลกๆ ค้นหาดูตรงนี้ได้เนาะ โอเคครับ ดังนั้นนะครับผม shift กับ enter นะครับ มันอาจจะไปซ้ำกับคีย์ลัดตรงที่ว่าเราจะเพิ่มบรรทัดต่อไปนั่นเองนะครับผมของแบบเป็นการ insert ด้านล่างเนาะ อ่า ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าผมลองกด shift enter มันจะเปิดเจ้าตัวอ่านี้ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นตัวอักษรภาษาอังกฤษต่างๆ ซึ่งตัวอักษรภาษาอังกฤษเนี่ย ยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะไปพิมพ์ข้อความอะไรบางอย่าง ตรงระหว่าง es ตรงนี้นะครับ ผมพิมพ์ es บนคีย์บอร์ด มันจะสลับ cursor ลงไปที่ด้านล่างทันที ดังนั้นถ้าผมกด shift นะครับ และ enter ผมอยากจะย้ายเจ้าตัว cursor นะครับ ไปไว้อยู่ระหว่างตรง connect มันก็จะเป็นตัว bg นั่นเองนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าผมอยากจะไปอยู่บรรทัดที่ ยี่สิบ นะครับ ตรงระหว่าง pop type เนาะ ผมจะพิมพ์ ch ลงไปในระหว่างที่กด Shift Enter นั่นเอง มันก็จะย้าย cursor มายังที่ต่างๆ อย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องมาจับเมาส์เลยก็ได้นั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าหน้าตรงนี้มันเต็มใช่ไหมครับ เรากด E S C R เรากด อ่า <laughs> ตรงนี้พอมัน run ไปแล้วนะครับ มันก็ต้อง run ต่อให้จบเนาะ เดี๋ยวผมอาจจะกด page down อะไรอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับผม หรือ page up นะครับ เพื่อสลับขึ้นบนลงล่างเนาะ หลังจากนี้เวลาผมใช้งานเนี่ย ผมก็จะสามารถข้ามไปยังตรงนู้นตรงนี้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังไงก็ตามอย่างที่บอกนะครับ อันนี้มันเหมาะกับคนที่เป็นมือโปรในการใช้เจ้าตัว Jumpy นะครับผม ดังนั้นนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมขอถอนการติดตั้งไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอมาใช้งานเดี๋ยวหลายคนเขาจะงงกันนะครับ เวลาที่ผมสอนให้ดูนะว่าเอ้ยอะไรอ่ะอยู่ดีมีข้อความ pop up ลอยขึ้นมามันคืออะไรนะครับขี้เกียจนั่งตอบทุกคนนั่นเอง แต่ก็อันนี้มาทำให้ดูนะครับผมว่าเรามีเจ้าตัวนี้ที่จะช่วยทำให้เราเขียนโค้ดในแต่ละที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม